เก็บออมเงินนะครับช่วยพ่อแม่นะครับ อะไรเนี่ย Fly Around นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปทัวร์รอบๆไหมไม่อะ ตังไม่มีจะกินข้าวเลยนั่งคอปเตอร์รวยจ้า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oatsurvival นะครับวันนี้นะครับพี่โอ๊ตจะมาเล่นเกม Roblox นะฮะใน map ที่มีชื่อว่า Escape Inflatable Obby นะครับผมEscape ก็คืออะไร Escape หลบหนีนะครับ Inflatable คืออะไรก็คืออะไรสักอย่างนะที่มันพองนะฮะ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ Obby คือ Obby นะครับ Escape Inflatable Obby นะฮะรวมกันเป็นหลบหนีจากอะไรไม่รู้นะที่มันพองๆ Obby นะครับ โอเคยังไงก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะว่าผมจะผ่านจากด่านนี้ไปได้ไหมนะครับด่านนี้นี่คือเป็นด่านที่ผมจะเล่นตั้งนานแล้วแต่ว่า stage มันเยอะเลยนะก็เลยไม่ได้เล่นสักทีนะครับเพราะว่าขี้เกียจเล่นนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับโอเค ยังไงจะพร้อมแล้วไปเลยกันเลยครับ ไปกันเลยโอเคทางนี้แหละ ไอ้สีไหนก็โดดได้เหมือนกันนะครับผม กด spacebar เป็นรัวๆนะครับผมโอเค set point นะ มา set point 15 16นะเร็วมากเลยครับผม ไม่รู้ว่ามันมีกี่ stage นะครับแต่คนล่าสุดเนี่ยปาไป173 stage แล้วนะครับผม เนี่ยเห็นไหมเราสไลเดอร์มานะเนี่ย อันนี้อะไรวะเขียวๆมันรู้สึกเหมือนวุ้นหรือเปล่านะน่ากินมากเลยหิวมากเลยผมนี่หิวมากเลยตอนเนี้ย อะไรวะฟ้ามันเหมือนเม็ดอะไรนะเม็ดยาเลยนะ นี่ผมว่าด่านนี้สวยนะเป็นด่านที่แบบน่าเล่นเลยนะครับด่านหนึ่งเลยนะ ไม่ได้มาขายของนะครับ <laughs> อะไรเดี๋ยวดันลองดันดูดันหรือโนก็เหมือนกันนะดันไปแล้วกันโอเคดันแล้วมาดันดอนเฮ้ยใช่โอ้ยลงมาแบบนี้ ด่านนี้ไม่น่าจะไต่ง่ายๆน่าจะไต่ยากครับ ฟึบปุ้มโอเค set point รูปทรงมันก็เหมือนแบบอะไรเนี่ยเพชรเหรอเพชรสีชมพู เพชรสีชมพูก็มีด้วยนะ set point เหยียบ set point อันหนึ่งเนี่ยเท่ากับ1ครั้งนะครับหรือเปล่านะอันนี้เอ้ย <laughs> ต้องสุ่มเอาอันขวาเดี๋ยวนะแล้วเมื่อกี้ออกมาซ้ายได้ตลอด ซ้ายแล้วก็ไปขวาโอเค ส่วนมากจะสลับกันแบบนี้นะถ้าไม่ซ้ายมันคงไม่ซ้ายสับนะครับเนาะ คนสร้างเราต้องเดาใจเขาให้ออกครับ ก็มาอยู่ stage ที่24แล้วฮะ point ไปขึ้นบันไดไปเลยบันไดโครงเหล็กนะ โครงเหล็กอะไรไม่รู้เรื่องแสงด้วย โคตรหรูหรากาไก่เลย อะไรวะเนี่ยลูกกลมๆเหมือนแบบลูกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ นี่ซ้ายขวาก็ไปได้เหมือนกันครับ มีฮอใครอยากเสียตังค์ก็ขึ้นฮอใครรีบขึ้นฮอได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่รีบนะครับเพราะผมไม่อยากเสียตังค์นะครับเพราะผมไม่มีตังค์นะครับตอนนี้ <laughs> เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยครับผม เอา stage ก็คือเหยียบ set point หนึ่งอันเท่ากับเหยียบเท่ากับ stage ขึ้นหนึ่งอันนะครับ ปึ๊บโอเค30แล้ว อีกไม่นานทุกคน อีกไม่นานก็จะตายแล้ว ถ้าจะมีไม่ยากนะครับด่านนี้เหมาะสำหรับเด็ก ทารกแรกเกิดนะครับ <laughs> ง่ายจัด จุดไฟไปโอเคสไลเดอร์ไปเลยยูฮู ปุ๊บ สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ไงปีนขึ้นมาเป็นสไปเดอร์แมนนะ ปึ๊บ แม่อันนี้มันลูกทรงเหมือนไส้กรอกข้าวเลยนะ แต่ว่าไส้กรอกมีหลายสีนะมีรสอะไรเนี่ยสีเหลืองเนี่ยรสชาติเขียวเนี่ยสีเขียว จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ สุดยอดเลยฮะ อันนี้ก็คือแบบฟองน้ำมันลอยน้ำขึ้นมานะครับ เราก็ต้องจินตนาการตามไปด้วยนะครับเวลาเล่น มันจะได้เกิดแบบเขาเรียกไง เกิด image นะ <laughs> เกิดภาพ หลบไส้กรอกกัน อ๋อมันไม่ต้องหลบก็ได้ เกือบแล้วเกือบจะไปขึ้นเรือแล้ว นี่ไม่มีตังค์อยู่ไปขึ้นเรือนี่ไม่ได้นะจุด เศรษฐกิจไม่ค่อยดีต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบเก็บออมเงินนะครับช่วยพ่อแม่นะครับ อะไรเนี่ยไฟอาลาวนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปทัวร์รอบๆไหมไม่อะ ตังค์ไม่มีจะกินข้าวเลยนั่งคอปเตอร์รวยจัง ปึ๊บเด็ดพอยโอ้โห โดนอะไรตายวะเนี่ยทำไมมัน งงว่ะ ปึ๊บอ๋อโดนไม่ได้เมื่อกี้โดนอะไรตายกันงงมากเลย ไม่ยากนะด่านนี้ ไม่ยากครับแต่เยอะครับไม่ใช่อะไร แล้วก็รอ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวทางนี้ โอเคเอาแล้วไงทางไหนดีลองซ้ายก่อนละ ลองซ้ายก่อนแล้วก็ตายไปเลยนะครับ กว่านะครับ ทางขวาเลย กลาง ตาย ถือหวยไม่ค่อยจะถูก ดีได้แล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็วยองยอง โดนได้เปล่าไม่รู้นะแต่อย่าไปโดนแล้วเป็นไปได้อย่าไปโดนเลยสัก ปึ๊บโอเค ลอดช่องไปเลยน้ำมีน้ำกะทิด้วยเลี้ยวฟ้าเลยลอดช่อง ไม่รู้มาถูกทางหรือผิดทางแต่ว่า set point ถูกก็น่าจะถูกนะครับ เราสังเกต set point เป็นหลักนะ set point อยู่ตรงไหนก็คือทางนั้นแหละครับ มันจะไม่มีทางอื่นอีกแล้วนะฮะ ไงทำไมกระโดดต้องมีย่อยๆเอ้ยผมได้อะไรเนี่ย ได้ลูกโป่งนะครับมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับลูกโป่งเนี่ยเอามาทำอะไรวะ โอเค สู่บ้านลมสีชมพูนะครับ อ๋อใหญ่ๆอ๋อใหญ่ๆโดดทีก็มีเสียงอ๋อใหญ่ๆบ้านลม เด็กๆจะชอบเล่นกันนะครับบ้านลมนะครับผมก็ชอบเล่นนะครับตอนเด็กๆนะครับสมัยที่ผมยังอยู่ในท้องแม่เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้เนี้ย ซ้ายขวาก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่อารมณ์ครับ คือยังไงอะถือแล้วจะโดดสูงขึ้นเหรอ ก็ผมรู้สึกว่าผมโดดสูงขึ้นเนาะ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ไม่น่าจะคิดไปเอง ลองเอาออกดิ เอาออกไม่ได้เลยเอาออกละ เท่าเดิมอะครับถือแล้วกันโอเคเพื่อความเท่เท่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ปีนไปเลย มาขายของนะครับ <laughs> อะไรเด็ดดันดันลองดันดูดันหรือโนก็เหมือนกันอ่ะดันไปแล้วกันโอเคดันแล้วมาดันดอนเฮ้ยใช่อุ้ยลงมาแบบนี้